นีญ่า ทุ่มสุดชีวิต หนังเรื่องแรก นาคบรรพ์ ประกบ เจมส์ มาร์ สินจัย ถ้านับว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิต ถือว่าหนักหน่วงไม่น้อยสำหรับนางเอกใหม่นีญ่า มากีล่า ลูกครึ่งไทยฟินแลนด์วัย สิบห้า ปีที่ต้องมารับบท จินตา หญิงสาวที่เกิดในคืนจันทร์สีเลือด นำมาสู่ความตายไม่จบสิ้นและโดนตราหน้าว่าเป็นกาลกินี ในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ นาคบรรพ์ แนวทริลเลอร์แฟนตาซีจากค่ายน้องใหม่ พี เอส Performance ผลิตโดย S-Class Entertainment และ ดี อี วี เอ Art Theater Studio กำกับโดยตั้มโชคอนันต์สกุลธรรมและบิงทอนวิส วุฒิเลาหพันธ์สร้างสรรค์ ซี จี โดยฟัชชัตสตูดิโอสจากธี่หยดทั้งภาคการตีแผ่ตำนานพญานาคตะวันออกครั้งแรกบนจอภาพยนตร์ เรื่องราวลี้ลับสุดระทึก และแรงอาฆาตที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ซึ่งในเรื่องนี้นีญ่ายังได้เล่นประกบพระเอกมากฝีมือ เจมมาและนักแสดงตัวแม่ของวงการอย่างสินจัยเปล่งพานิชการรับบทนำครั้งแรกบนจอภาพยนตร์ของนีญ่าเป็นความท้าทายอย่างมากด้วยบทบาทที่ซับซ้อนและไกลตัว เป็นทั้งเดอะแบกแบกรับความเกลียดชังและสายตาที่คนมองเธอเหมือนตัวประหลาด และเรื่องราวเลวร้ายยังเกิดแต่กับจินตา ถาโถมมาไม่หยุด ถือว่าเป็นความท้าทายขั้นสุดของนักแสดงหน้าใหม่อย่างนีญ่า มากีล่า รู้สึกดีใจมากที่ได้รับโอกาสครั้งนี้เพราะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของนีญ่าด้วยค่ะ ซึ่งพอได้รู้ว่าต้องเล่นในบทที่เกี่ยวกับตำนานพญานาค และมีฉากหลังเป็นสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ยิ่งตื่นเต้นและรู้สึกว่ามีเสน่ห์น่าสนใจมาก เพราะเติบโตมากับความศรัทธาในพระพุทธศาสนาและตำนานพญานาคอยู่แล้ว บทจินตาเป็นตัวละครที่มีความเคว้งคว้างในใจ หลังจากเธอกลับมาบ้านที่ต่างจังหวัด ทุกคนในหมู่บ้านยังมองเธอว่าเป็นตัวกาลกินีและเมื่อเกิดเหตุการณ์ตายแบบประหลาดในครอบครัว เธอถูกมองว่าเป็นสาเหตุของปัญหาและต้องเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ กลายเป็นปริศนาที่ต้องหาคำตอบว่าใครเป็นผู้กระทำจริงๆ หรือเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติส่วนการถ่ายทำตื่นเต้นมากค่ะ และก็ยากพอสมควร โดยเฉพาะซีนดราม่าหนักๆที่ต้องร้องไห้หลายชั่วโมง จนบางวันไปโรงเรียนก็มีคนถามเยอะเลยว่าทำไมหน้าบวมตาบวม ซึ่งนีญ่าใช้พลังเต็มที่กับซีนดราม่า การได้ทำงานกับพี่เจมส์และพี่นกที่เป็นนักแสดง ที่ชื่นชอบทำให้นีญ่ารู้สึกภูมิใจและมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาฝีมือต่อไปค่ะ พี่ทั้งสองคนเป็น the best ทางการแสดงจริงๆค่ะ ช่วยส่งอารมณ์ได้ดีมาก ส่วนฉากที่ต้องเล่นกับ ซี จี พญานาคยากมาก แต่ก็สนุกและท้าทายด้วยค่ะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับนีญ่ามาก ที่เห็นในตัวอย่างเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ อยากให้ทุกคนติดตามผลงานเรื่องนี้ เพราะเต็มไปด้วยความลึกลับการไขปริศนาและเรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างความเชื่อและการผจญภัยค่ะ ในสงครามมหาเอเชียบูรพาท่ามกลางความขัดแย้งและการทรยศ แรงอาฆาตอันศักดิ์สิทธิ์ได้ถือกำเนิดขึ้นโชคชะตานำพาพวกเขามาพบกัน พร้อมกับคดีฆาตกรรมปริศนาที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าน้ำมือมนุษย์ อุบัติการณ์แห่งตำนานพญานาคราชภาคตะวันออก กำลังจะถูกเปิดเผย นำแสดงโดยเจมมา นีญ่า มากีล่า และสินจัยเปล่งพานิชร่วมด้วยโอลิเวอร์ ภูพาสและแดนนี่ ลูเซียโน